มีคนแนะนำเกมนี้มา เขาบอกว่าเป็นเกมน้อนตาย น่ารักน่ารัก ผมไม่เชื่อ โอ้ดูโลโก้เกม <laughs> ผมว่ามันแปลกๆสวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม bunnytale เป็นเกมน่ารักน่ารักบน Roblox ในเกมนี้เราจะได้เข้าไปยังอาณาจักรของน้อนต่าย และทำภารกิจในการช่วยให้น้อนต่ายทุกคนในเกมนี้ มีแต่ความสุข ทำไมผมได้กลิ่นเลือด และนี่คืออาณาจักรกระต่ายที่ตั้งอยู่บนก้อนเมฆ ราชากระต่ายได้ออกมาต้อนรับคุณ ยินดีต้อนรับ พวกเราทุกคนกำลังรอคอยการมาของคุณมาตลอดเลยล่ะ อย่างที่เห็นอาณาจักรของพวกเราดีมวิวในตอนนี้กำลังเผชิญกับภัยคุกคาม เพราะว่าเมืองของพวกเรากำลังร่วงหล่นลงไปข้างล่าง โอ๊ย เมื่อกี้อะไรผมนี่ขยี้ตาเลย ปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากชาวเมืองของพวกเราน่ะโศกเศร้า นั่นทำให้เมฆที่พวกเราสร้างเมืองอยู่ข้างบนนี้เนี่ยโศกเศร้าไปด้วย และเขาก็อยากออกจากที่นี่ มีเพียงแต่คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถนำพาความสุขกลับมาสู่เมืองนี้ได้ พวกเราหวังว่าคุณจะช่วยพวกเราได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่พวกเราต้องมายืนอยู่ข้างนอกแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าครึ่งหนึ่งของปราสาทของฉันเนี่ยมันถล่มลงไปหมดแล้ว ขอร้องละได้โปรดช่วยพวกเราด้วยนะ ได้เลยน้อนตาย น่ารักขนาดนี้จะทิ้งลงได้ยังไง ไปสำรวจเมืองกันนะครับ โอ้ย มีกระต่ายเยอะเลย ไปทักทายคนไหนก่อนดี เริ่มจากน้องคนนี้ละกันนะครับ น่าเศร้าเชียว ผมทำของเล่นกระต่ายของผมหายครับ เมื่อเช้านี้ผมไปเดินเล่นกับพ่อแม่อยู่ในป่า แล้วผมก็เผลอทำมันตก คุณจะช่วยเอามันกลับมาให้ผมได้ไหมครับ คือว่าพวกผู้ใหญ่ไม่อนุญาตให้ผมเข้าไปในป่าคนเดียว อูได้เลยน้อง รอพี่อยู่นี่นะ ป่า ว่าแต่ป่าไปทางไหน ได้โปรดตามหาของเล่นให้ผมนะครับ เอาละป่าไปทางไหน <laughs> ตรงนี้มีบอร์ดประจำเมืองด้วยนะครับ น่าจะเป็นคนที่ขอความช่วยเหลือ นี่ไงน้องอเล็กซ์เมื่อกี้ให้ผมตามหากระต่าย มา อันนี้คือป่าหรือเปล่า มีแครอทด้วย เก็บไม่ได้นะครับ บี้ เอ้ย อันนี้ไงเจ้าตาย เจอแล้วไม่ยากเอ๊ะ เมื่อกี้อะไร เดี๋ยวก่อน ผมอาจจะตาฝาดไปก็ได้ อ่ะน้องพี่หาต่ายมาให้แล้ว อ๋อพี่หามันเจอด้วย ขอบคุณมากนะฮัฟ น้องกลับมายิ้มแล้ว เย่ต่อไปไปคุยกับคนไหนดีอ่ะ คนสีเขียวนี่ละกัน บ้านของฉันป่วย บ้านป่วยได้ด้วยเหรอ และฉันไม่มีเงินที่จะซื้อแครอทและก็เค้กเพื่อทำให้มันดีขึ้น คุณจะช่วยตามหาเหรียญแล้วซื้อเค้กแครอทมาให้หน่อยได้ไหม ได้สิครับไม่มีปัญหา ไหนดูสิ อุ้ย ต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว แล้วเขาลบศพหายไปเหรอคือไม่พยายามไม่ให้เราเห็นสินะ เฮ้ยตรงนี้มีร้านขายของด้วยโอ้เมนูส่วนใหญ่ก็ขายฟรีแต่เค้กแครอท1 เหรียญพี่ครับลดให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอผมทำเพื่อชาวเมืองเพื่อความสุขเพื่อประเทศชาติ น่าจะไม่ได้ เอ มีตอกหลังบ้านด้วยนะครับยึบ อุ้ย หวัดดี ทำไมมีกระต่ายอยู่ในท่อ ผมหาเหรียญไม่เจอ หรือบางทีเราน่าจะคุยกับชาวเมืองคนอื่นไปเลยรับ quest ซ้อนนะครับอาจจะเร็วกว่าทำไมไม่มีคนมาซื้อของของฉันเลย โอ้สวัสดีเธอมาที่นี่เพื่อมาช่วยฉันสินะ ได้โปรดช่วยฉันแขวนโปสเตอร์3อันในเมืองนี้หวังว่านั่นน่ะจะช่วยดึงดูดผู้คนได้ เอ๊ะหรือว่าอันนั้นนี่อันนี้ ปึ๊บ แปะโปสเตอร์ Moon and Star เปิดแล้ว บ้านใครไม่รู้แปะเลยนี่ <laughs> เฮ้ยอีกอันนึงนี่เรียบร้อยแปะ3อันมีความสุข เรียบร้อยแล้วครับนอน ขอบคุณมากเลยนะจะมาดูกันว่าลูกค้าจะมาไหม โอ้ดูสิมันได้ผลพวกเรามีลูกค้าคนแรกแล้วไหนอุ๊ย ผมว่าลูกค้าคนแรกดูแปลกๆนะครับ ไหนดูซิเราช่วยใครอีกดีน้อนตายชมพู แครอทของฉันมันหายไป เมื่อวานนี้มันยังอยู่บนกระดานบอร์ดอยู่เลยอ่ะมันหายไปไหนกันนะ ได้โปรดช่วยฉันตามหามัน อ่ะ หรือว่าจะเป็นแครอทอันใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะไอ้ตรงนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้นะครับ ผมเห็นว่ามีแครอทอันใหญ่อยู่ตรงนี้ นี่ใช่ด้วย สวัสดีครับ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นคุมกระต่าย homeless ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องอาย มีอะไรให้ผมช่วยบอกได้เลย เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นว่ามีคนเกาะอยู่ เอาแครอทคืนน้อนก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะอันนี้เหรียญของเธอ เย้ เราได้เหรียญมาด้วยว่าแต่นี่ เขาเป็นใครครับนี่ ไม่รู้ผมไปซื้อเค้กก่อนแล้วกัน อ๋อเธอมีเงิน1 เหรียญแล้วนี่นาอยากจะซื้อเค้กแครอทใช่ไหม นี่เลยเค้กอับ เมื่อกี้เขาเขียนว่าเค้กอับยาพิษ อันนี้เค้กแครอทขอให้มีความสุขนะ ผมว่าชาวเมืองนี้ดูแปลกๆ แต่เอาเป็นว่า ทำตาม quest เอาให้น้องแล้วกัน นายทำได้ฉันจะเอามันให้กับบ้านกินบ้าน ขอบคุณมากเลยนะในตอนนี้บ้านของฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย นี่เป็นเหตุผลที่กระต่ายมันดูเขียวๆแล้วมันติดยาพิษผมว่าไม่ผิดแน่ <laughs> เอาเราไปหาน้องคนนี้บ้างนะครับดูสิเขาต้องการอะไร ช่วยด้วย ฉันปีนขึ้นมาเล่นๆแต่ว่าฉันลงไม่เป็น นายช่วยตามหาบันไดให้ฉันหน่อยได้ไหม บันได บริษัทผลิตของเล่นน่ะนะ <laughs> มุกไม่หาไม่เป็นไร อ่ะ ได้แล้ว สัญญาสิว่านายจะไม่ร่วงลงมาตาย ขอบคุณมากนะ ฉันจะปีนลงไปเดี๋ยวนี้แหละ เย้ อันนี้คือนับเป็นภารกิจทำให้ชาวเมืองมีความสุขหรือเปล่า <laughs> โอ้เผลอแป๊บเดียวผมช่วยชาวเมืองได้เยอะเลย เนี่ยป้ายก็มีแครอทแล้วน้องดูมีความสุขนะครับ แต่ละคน นี่เป็นเกมที่ทำให้ผมยิ้มได้ ได้โปรดช่วยผมตามหาแว่นของผมหน่อยได้ไหมครับ ผมทำงานในสวนก่อนหน้านี้ และเผลอทำมันตกไว้นะครับ ผมเองก็อยากไปตามหาแว่นเอง แต่ว่าผมมองไม่เห็นเลยถ้าไม่มีมัน ได้โปรดช่วยผมด้วยนะครับ ได้เลยน้องแม็กซ์ไม่ต้องห่วงรอพี่อยู่นี่นะ น้องเขาน่าจะทำหายในเขาวงกตนะครับไป ผมว่าต้องมีเซอร์ไพรส์แน่เลย ไอ้เขาวงกตนี่ เอ้า ทางตัน ไม่เป็นไร ผมมีหลายซอยเลย เอาซอยไหนดีซอยสุดท้ายแล้วกันนะครับเฮ้ย ทางนี้ <laughs> ผมรู้สึกเอ้ย นี่แว่น อะ มันคือแว่นแบบแว่นจริงๆใช่ไหมใช่ไหม ผมว่ามันคงเป็นแว่นนั่นแหละ เมื่อกี้เรา <laughs> น้องเมื่อกี้พี่เจอกระต่ายแดง ขอบคุณมากนะครับ ช่วยผมได้มากเลย ในตอนนี้ผมมองเห็นแล้ว โอ้ แปลกๆนะเนี่ยเกมนี้ หรือว่าต่ายแดงเมื่อกี้คือนาย ได้โปรดช่วยฉันด้วย บ้านของฉันมีแต่ควันอยู่เต็มไปหมดเลย ควันมันลงมาจากปล่องควันเยอะมากๆเลยล่ะ ฉันเข้าไปข้างในไม่ได้ ได้โปรดช่วยตามหาต้นตอของมัน และหยุดมันทีนะ ควัน ไอ้นั้นแน่เลยโดนเป่ามานะครับ เราต้องหาทางขึ้นไปข้างบนแล้วกดปุ่มแดงๆนั่น น้องขอเหยียบหัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยมีความหวังมีความหวัง ผมว่าทางนี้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 ดู work กว่าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไต่ได้ปึ๊บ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  ขึ้นได้จริงใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยหรือว่าจะขึ้นจากตรงนี้ เฮ้ยปึ๊บ นี่ไงนี่ไง กดตุ่มปั๊บ เรียบร้อย อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วย เมื่อกี้โอ้เกิดเหตุฆาตกรรมกันตรงหน้านะ อะไรครับเนี่ยใครเขาฆ่ากัน ปอเต็กตึงเกมนี้ทำงานเร็วเหลือเกินนะ สวัสดี ตอนนี้เนี่ยฉันกำลังทำสตู และฉันต้องการแครอท5อัน แต่ว่ามันแพงเกินไปน่ะ นายจะช่วยหาแครอท5อันมาให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้เลยแถวนี้ก็มีทำไมนายไม่เดินไปเก็บ ให้ตายเถิดพ่อหนุ่ม 4อันสุดท้ายปึ๊บ ไม่มีอะไรแปลกดีจัง เรียบร้อยแครอทครบแล้วไอ้น้อง
ขอบคุณมากเลยนะ ทีนี้ฉันจะทำสตูได้สักที โอ้สตูแบบไหนเหรอ นายไม่ต้องรู้หรอกนะมันไม่มีอะไรพิเศษหรอก เป็นสตูที่ธรรมดามากๆ
น่ากินจังเลย ขอกินด้วยได้ไหม มัน อย่าบอกนะว่านายคือคนร้ายที่ฆ่ากระต่ายและลากมาหมกในสตู ผมว่าชัดเจนเลยมันแปลกๆนะเนี่ย
เอาล่ะแล้วก็น่าจะเหลือแค่น้องต่ายแดงคนสุดท้ายนะครับ คือว่าต้นไม้ที่ฉันปลูกไว้ไม่โตขึ้นมาเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้รดน้ำมัน ฉันคิดว่ามันไม่สำคัญซะอีก
โอ้น้องบ๊อบไม่รดน้ำแล้วต้นไม้จะโตได้ยังไงล่ะครับ
คือจริงๆก็อยากลองดูนะ แต่ว่าฉันเผลอทิ้งบัวรดน้ำไว้ที่ไหนสักแห่งในสวนน่ะ ช่วยไปเอามาให้หน่อยได้มา
ได้เลยน้องบ๊อบรอพี่อยู่นี่ นี่พี่โดดลงซุป
ถ้าจำไม่ผิดผมเห็นอยู่นะ นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
อ่ะอ๋อนึกว่าเก็บไม่ได้ มีการยื้อแย่งกันเล็กน้อย ต้องคลิกถึง2ที ได้แล้วน้องบ๊อบ รับไป น้องบ๊อบเขารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว้าว ได้ผลจริงๆด้วย ขอบคุณมากเลย
บอกผมซิว่าหันไปจะไม่มีเซอร์ไพรส์ ไม่มี
ว้าว เธอทำได้จริงๆด้วย ได้โปรดมาพบกันที่ปราสาทเพื่อรับรางวัล
โอ้เมื่อกี้มีการเล่นคำด้วยนะครับ คือมีดที่ไปพบกับมีดที่แปลว่าเนื้อนะ นี่มันหมายความว่าอย่างไงกันแน่ เขาจะเปลี่ยนเรากลายเป็นเนื้ออย่างนั้นเหรอ แล้วผมยังไม่ตั้งคำถามประตูแปลกๆนี่อีกนะ ผมอยากกินเนื้อแล้วกำลังหิวเลยครับ ยังไม่ได้กินข้าววันนี้ ไง
ยินดีด้วย เธอได้ช่วยเมืองของพวกเราไว้
เย้
แต่ว่าโชคร้ายนะ เธอจะไม่ได้ออกไป มันน่าเสียดายไม่ใช่เหรอ พวกเรารู้ว่าเธอรู้ ความจริงที่อยู่เบื้องหลังเมืองนี้
โอ้พี่พยายาม present ขนาดนี้ผมไม่รู้ก็แย่แล้ว ทั้งศพทั้งคนถือมีดคนฆ่ากันต่อหน้าต่อตา พี่ไม่ให้ผมรู้ได้ยังไง
เพราะความอยากรู้อยากเห็นของเธอน่ะทำให้เธอถูกสาป ราตรีสวัสดิ์
อุ้ยอะไรคือ60วิเดี๋ยวก่อนผมต้องหนีเหรอหนีไปไหนดี ว้าว โอ้แล้วคนสภาพเมืองที่แท้จริง คนโอ้น้องทำไมน้องเอากระตุ๊กตากระต่ายไปทำอะไรแบบนี้ครับเนี่ย เพื่อนบ้านฆ่ากันแล้วเพื่อนบ้านโอ้นี่ก็โดนแขวนเอาจังหวะนี้ผมงงไปหมดผมทำอะไรดีโอนี่ก็สับกันมันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมมี35วิในการดูเมืองให้ทั่วผมชอบมากการตกแต่งผมไม่รู้ว่าต้องไปไหนโอ้ โหเจ้าของร้านกระต่ายจังหวะนี้ นี่น้องปลูกอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ถังขยะกินคน ผม เหลือ9 วิผมไม่เห็นที่ซ่อนในเมืองนี้เลยมันทำอะไรได้ครับเนี่ย เหลือที่เดียวไม่ได้เข้าคือเขาวงกตอ่ะ และนี่คือชะตากรรมของชายผู้ชื่อว่าไอโตเทพซ่า8523เขาถูกหั่นเป็นชิ้นชิ้น โอเคก็เหมือนเกมจะมีฉากจบอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาตามหากัน อ๋อนี่คือต้นตอของเสียงในคราวที่แล้วเหรอ โอ้ ผมเห็นนะว่าพี่ทำอะไรพี่ตาย นี่นายมองหาอะไรอะฮะ ผมรู้นะว่าคุณเป็นคนร้ายนะไม่ต้องมาเนียนกวาดบ้านเลย หยุดกดคุยกับฉันได้แล้วไม่หยุดผมจะเรียกตำรวจด้วย หยุดกดคุยกับฉันได้แล้วไม่ผมจะคิดจนกว่าพี่จะยอมรับว่าเป็นคนร้าย แกเห็นอะไรมามากเกินไปแล้วนะ อุ้ย โดนเลย โอ้มีการโดนลากไปนะครับ เอ๊ะ อะไรเนี่ยโอมีการบอกเลข user แล้วก็ชื่อไอโต8523เขาถูกจับตัวเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก ฉันจะแจ้งให้นายรู้เมื่อเหยื่อรายต่อไปมา เอาล่ะสำหรับตอนนี้ หั่นศพเป็นชิ้นๆเพื่อทำลายหลักฐานซะก่อน จะได้ไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้น
โอ้โหมันวางแผนร่วมมือกับราชา แล้วนี่คือผมใส่ชุดเป็ดน้อยโดนลากมาเผา ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนอยู่หลังป้ายด้วยแต่ผมเข้าไปไม่ได้ เฮ้ย <laughs> ช่วยด้วย ว่าไงน้องตาย
เมืองนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น นายต้องรีบหนีออกไป ฉันไม่มีเวลามากนักในการพูดคุยกับนาย เพราะว่าฉันแน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยคงจะจับตามองฉันอยู่ผ่านกล้องนั่น
กล้องไหนไม่มีใครซ่อนกล้อง
ฉันได้เตรียมเรือบอลลูนไว้แล้ว นี่เธอมาดูอะไรข้างหลังนี่เนี่ย ฉันรออยู่ที่ปราสาทนะ รีบไป
ก็คือผมอาจจะต้องตามหาบอลลูนว่าแต่บอลลูนมันอยู่ไหนครับเนี่ย ผมจะไม่ยอมตายอย่างแน่นอน หรือว่าอยู่ในเขาวงกต โอ้โหไม่ใช่มีแต่ทางตันผมว่าแปลกๆแล้วแปลกๆเฮ้ยโอ้แล้วกล่องนี่เปิดเผยความจริงเรียบร้อย30 วิผมจะหาทันได้ยังไงครับเนี่ยโอ้ไอ้นี่ เหรอ ขึ้นบอลลูนหนี ลาก่อน โอ้ นี่ และคุณก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของอิสรภาพ มันจบแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ฉันรอดมาจากฝันร้ายแล้ว ใช่ไหม ทำไมมีการทิ้งปมไว้แบบว่า เหมือนจะมีภาคต่อยังไงอย่างนั้น โอ้ โดยรวมต้องบอกว่าผมชอบเกมนี้นะครับ ขอบคุณน้องที่แนะนำเกมนี้มา ก็ใครมีเกม Roblox เจ๋งๆ อยากให้ผมลองเล่น ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ไว้จะไปลองดู เอาล่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ในช่องของผมก็จะมีเกมน่ารักน่ารักใสๆแบบนี้มาเล่นให้ดูเรื่อยๆ เพราะงั้นกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ